เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับวันนี้เทหน้าตักพากย์ไทยจะพาคุณไปชม hand สุดโหดที่เหมือนกับพระเจ้าให้เวลาชีวิตเรามาแค่นี้กันนะครับ ซึ่ง hand นี้ครับเกิดขึ้นในการแข่งขัน Asian Poker Tour ไทเป สองพันยี่สิบห้า รายการ Main Event รอบ Day ทู อ่ะ เริ่มเกมมาครับเป็นทางชีคาวี open raise จากตำแหน่งบวก หนึ่ง โดยไพ่แจ็คสิบ suited ที่จำนวน แปดพันห้าร้อย ชิปและแน่นอนครับ มันเพียงพอที่ทำให้ทุกคนมอบกันหมดจน action ถึงตำแหน่ง big blind ซึ่งเป็นทางขวังวูดินครับแง้มไพ่ขึ้นมาเป็น แปด เจ็ด เอาเว้ยพอฟัดพอเหวี่ยงสบายๆ ไม่รอช้า รีบป้องกัน blind ไปก่อนเลยครับอ้าว flop เปิดออกมาเป็น king เจ็ด แปด เปิดแบบนี้ผมว่าต้องมีคนไส้แตกครับคังวูดินครับ เช็คไปก่อนด้วยตำแหน่งที่เสียเปรียบและแน่นอนครับชีคาวี ต้อง represent แน่นอนครับว่าด้วยบอร์ดที่ค่อนข้างเข้าทาง range ของตำแหน่งเขาแบบนี้ พี่แก bet เข้าใส่ไปเลยจำนวน เจ็ดพัน ชิป โอ้โห ถือว่าเล็กมากๆนะเนี่ย แต่ถ้าว่าบอร์ดทางนี้ครับคังวูดินพัฒนาเป็น สอง คู่เข้าไปแล้วครับ ใจมันก็อยากปั้นให้ pot มันใหญ่กว่าเดิม เพราะหวังอยากจะกินให้ได้มากที่สุดก็เลยจัดการ raise สวนไปเลย สองหมื่นสองพันห้าร้อย ชิป โยนความกดดันเข้าใส่คู่ต่อสู้ทันที แต่ถ้าว่าด้วยความที่ชีคาวีตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาไปได้หลายทางหลายอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น straight ก็ได้ หรือเอาเข้าจริงนะเขายังมีหลายไพ่ที่ turn ที่ทำให้ไพ่ของเขาเนี่ยมันพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมอ่ะแกไม่รอช้าเลือกที่จะ call ตามไปเฉยๆ turn เปิดออกมาเป็น เก้า ดอกจิก โอ้โห เป็นไงล่ะเต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบนี้ด้วยความที่ควังวูดินปั้น pot ให้ใหญ่แบบนี้ด้วย action ที่ strong จัดๆใน flop จะให้มาแผ่วที่ turn ก็ใช่เรื่องอะจริงไหมอะแบบนี้พี่แก bet ต่อเลยครับ รออะไรจัดไปที่ สามหมื่นห้าพัน ชิปประมาณครึ่งหนึ่งของ pot และก็ทางชีคาวีครับ ไม่รอช้าใดๆทั้งสิ้น raise สวนไปเลย แปดหมื่น ชิปทำให้สุดท้ายจบ action ที่การ all in กันที่ turn และ river ก็เปิดออกมาเป็น เก้า อีกใบครับ โอ้โห ไม่มีผลอะไรต่อทั้งคู่ทำให้เป็นทางชีคาวีที่เอาชนะไปใน pot สองแสนแปดหมื่นหกพัน ชิปแบบนี้ และก็ยังทำให้ควังวูดินเสียชิปหมดตัวตกรอบไปในที่สุดถามจริงๆครับชาวเทหน้าตักจ๋า hand นี้ถ้าเป็นเพื่อนๆถือ เจ็ดแปด จะเลือกเล่นแบบใด ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ และกลับมาพบกับโป๊กเกอร์เทหน้าตักพากย์ไทยได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้เบลสปอตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ